อุ้ยพี่น้อง เอามาลูกกูบังดูกูบังดูเนี่ยค่อยๆเด้อลูกมัน อันนี้เต้นอุ้ย เนี่ยลูกอุ้ยคอใหญ่ครับพี่น้อง ผมสวัสดีครับกับผมออบ มันน่าใช่เนี่ยครับมันนี่ผ้า พี่พระน้องมาสา ป่าน้องสาครับเพราะว่าน้ำก็ ขอนนะครับช่วงนี้ น้ำเริ่มขอนครับน้องที่ผมเคยใส่กุ้งนะครับ นี่ผ้า พี่พระน้องสาเบิ่งครับ เพราะว่า น้ำก็เริ่มขอนนะครับ ปลา มันก็ไม่ได้ปล่อยไม่ได้ยังนะครับลองมาสาเบิ่งครับครับมีปลา คอปลาเค็งครับลองมาสาเบิ่งครับไปครับผมนี่ผ้า พี่พระน้องสาเบิ่งครับว่าห้าสิมานบ่ครับ เอาเลยครับผม จ้านี่ลูก มา ลูกสาวครับมันนี่ พากันมาสาปลาครับ ครับ สภาพไม้น้องสาเฮา ครับผมได้ผ้า ขันคู่นะครับขันคู่ผ้า สาผ้าเก็บปลาบ่ครับว่าห้าสิมานบ่ครับ นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยว ปลาตัวนี้ขึ้นมาเกี่ยวครับปลาโดนผม สาน้ำขึ้นครับ เพราะว่าน้ำมันยังหลายเดี๋ยว ผมมีขันอีกทีนึงครับเดี๋ยวเดี๋ยวปลาตัวนี้ขึ้นมาเกี่ยวครับ มันจะเป็นปลาซิวหลายครับผม
เบิ่งไอ้เค้กปลาคอซูนผันมันมีพอโต แล้วไปจับปลาคอ ปลาหมูหมู เฮ้ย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 ไปไหน
ปลาหมึก
มันสิไปเที่ยวสิมันสิไปเที่ยว
ปลาซิวหมกตุ่ม
มันสิไปเที่ยว
อุ้ย ปลาซิวครับพี่น้อง มาคู่มาลูก เดี๋ยวสิช้าอีกรอบนึงครับ เพราะว่าน้ำยังหลายต้อง ต้องใช้สองเทื่อครับ
เด็ดประคอน้ำค่ะ
เพื่อน้ำใส่ลูก อ่ะ นี่ลงเออ
หมดแล้วเหรอ
เลยผ้าใส่ทีนึงครับใส่ปลาใหญ่ ที่อยู่ตั้งบนครับ
หนาว
เดี๋ยวซามึงครับผม อ๋อพี่น้องครับ งานขึ้นนี่ครับ เอาไปซิ่วก็ได้
เล็ก
เพื่อนมา โอ้ยรถแตกเลย
อุ้ย
ปลาซิวครับพี่น้องสุดยอดเลย ปลาซิว หลาย อยู่ด้วย อย่างปลาคอมัน อย่างปลาคอมันน้ำกุ
นอนเลยค่ะ
พี่น้อง ขันสองเถื่อครับ
นี่มาเอามันอาบน้ำ
ขันเป็นสองผัก
โอ้สบายเขาเปียกเลย
ครับน้ำเขา ใกล้โบแล้วครับนี่ผ้าเอาปลาตัวนี้มาเกี่ยวก่อนบุ้ยเบิ่ง พี่น้อง
โอ้
ปลาซิวครับผม
ขอปล่อย
ปันเอาครูไปเนี่ย
โอ้ยเบิ่งพี่น้อง มาดูมามามา
ปันไปเบิ่งคู่คู่สิลูก
พี่น้อง
อุ้ยเห็นตาแหละ
ตาแล้วตาแล้ว
อยู่หมองที่เติม
ปันยังไงแค่ลูกน้ำสิอยู่ตรงนั้นลูก โอ้ยเบิ่งพี่น้อง
กระดานตัวอยู่หมองใส่ใจ
พี่น้อง เอาจับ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 ไปจ้ะ จับไปก่อน เบิ่งครับพี่น้อง ผมเอานี่ กั้นหน่อยก่อนครับ เอานี่เอาเงียง
ดูสภาพเด็กๆ
นี่ครับโอ้ยดูสภาพเด็ก
ปลาเข็ง
ๆ บุ้ยเบิ่งครับพี่น้อง
ปลาเข็งภาษาไทยปลาหมอ
คือคือนั่นลูก
นี่ไงปลาหมอ
โอ้ยเบิ่งพี่น้อง
ได้ปลาเค็งด้วยค่ะ
ได้ปลาตุ่มด้วย
แดด จังหน่อยครับ
<laughs> ปลาส้ม
หลายอยู่พี่น้อง
มีด้วยเหรอปลาส้ม เราก็จะลงเก็บนะคะ
โอ้พี่น้อง
ต่อไป
สิว
น้าไว้เอาไปเอามา
นี่นี่ดู ว่ามันเงียงขาดบ่ลูกลูกพี่ อ่ะอ่ะลูกนี่อ่ะ อ่ะเก็บกันลูก กูมาอุ้ยหนู
เคียงเสียแล้วเคียงเสียแล้วเอา
เอากูมาลูกเก็บมา
จับไปเคียงอยู่ ไปเคียงเสีย
อย่าพาไปใกล้นั่นนะ ต้มมาลูก
นี่ไปเก็บไปเก็บปลาคอใช่ไหม
อ่ะหนู อย่าฟ้าลูกอย่าฟ้า
นี่
เก็บปลาดีกว่าอุ้ย
น่าจะโต
พี่ต้มมาลูก อุ้ยปลาปลาพี่น้องมึง
ปลาไหลปลามีปลาตุ่มผม ปลาเค็ง ปลาเค็ง เออปลาเค็งเขาแล้ว
โอ้ เพราะว่าต้องได้อันนี้แน่เนาะ
โอ้เหมือนเขื่อนเขาจะรับไม่ไหวแล้วนะคะ
ต้องเอาไปล้างทีหนึ่งบ่เพราะว่าอ่ะ
เอาไปล้างในซ่าหนึ่ง
ใส่บ่ได้ลูก เอาค่อยไปกวนซาใหญ่เอาอ่ะอันนู้นใส่ลูก ปลามัน
หอกใส่เลย เฮ้ยถึงใส่พุ่มเลย
นี่อันนู้นใส่ใส่ ปันเอาหอใส่ลูกเลย เก็บตัวน่ะ ความติเฮียลงเออ ใส่คู่ลูกใส่คู่ได้เลยผ้าเก็บเอาตัวนั้น ผ้ารุ่นเมืองป่าใหญ่ครับพี่น้องมีบ่ ครับผม มาดูจากตัวลูก
สาม
ลูกชามตัว
ปลาหมออีกหนึ่ง
ไปเค็ง ไปเค็ง เอาไหม เดี๋ยว
ปลาหมอกับปลาเข็งเหมือนกันเลย
เอาใส่นี่ลูกเนาะ ครับพี่น้องนี่ ไม่ได้บ่ เอามาพี่ เอาเงี้ยไปจังหน่อยเออครับพี่น้อง เดี๋ยวลงมาได้บ่เนี่ยเดี๋ยวพอนี่ปลาใส่ก่อน อุ้ยเบิ่งพี่น้อง กุ้งกุ้งนี่ครับ
ชี้นั่นเลย
ปลาดุก
เก็บไปแล้ว
ปลาดุกสามตัว ปลาเข็งครับปลาใส่ถุงย่างอยู่ครับท่านผม ครับ ปลาดุกหน้าพี่น้อง ครับ เนาะทาง จับเบอร์มูนี่ครับมีปลาบ่ เพราะว่าน้ำบกแล้วครับ
บอกหาพี่น้องกัน
ปลาซิวยังอยู่พี่น้องลายอยู่ครับ อุ้ยพี่น้องเอา นั่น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 เห็นแล้วครับพี่น้องนี่
ลูกกระยา
เห็นบางใหญ่แล้วครับนี่ครับมาแล้วพี่น้องนี่เห็นบ่เอ้ย
ปลาดุกบ่พอ
ปลาคอใหญ่ลูกเห็นบ่ครับพี่น้อง
โอ้ย
อืม
โล่งใจปลาดุก ปลาดุกนี่ก็เอานำเด้อ
อุ้ยพี่น้อง เอาไปลูกกูบังดูกูบังดูเนี่ยค่อยๆเด้อลูกมัน อันนี้เต้นอุ้ย เนี่ยลูกอุ้ยคอใหญ่ครับพี่น้อง อ่ะ เนี่ยลูก
เฮ้ยเอ้ย
เดี๋ยวนะ กูใส่คู่ลูกใส่คู่ ครับพี่น้อง
ทุย
นี่ครับบัก
มันมันมีอย่างนี้นี่
เป็นเทบอลอยู่ในสาครับ
เป็นบ้าง
นี่พี่น้อง
มันมันมี
แขน
ห่างปลาดุกโอ้ยเอ้ย
โอ้ยพี่น้อง นี่มาแล้วปู
ปลาดุกปลาดุก พี่ปลาดุกหรือปลาคอฮะ
ว่าง ว่างไปดูดูนี่
มันอยู่พี่
พูดได้ดู
ปลาดุก
ปลาคอ
ปลาคอหรือปลาคอ
ปลาดุก
ปลาคอ
ปลา
ไปเบิ่ง
ปลาคอหรือปลาคอ
ดุก มันคือเป็นบ่คือบ่มีเก็บ
เอาคูบเอา เห็นบ่ เห็นแล้วบ่
คืออย่างที่เด้
เห็นบ่
หายเลย มันบ่ได้หายดอกมันอยู่ดีแหละหายแน่เห็น
เห็นบ่เห็นบ่ เห็นแล้วบ่
พี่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 
เห็นบ่
พี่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 มองพี่พี่
โคลูกโคโคไหนเห็นแล้วบ่
เจ้าคูตีนคอย
เอาโคลูกโคไหน
มันอยู่ที่แหละ
ไปสิมานเอาเบิ่งดู
พี่ โอ้ยอย่านะ
นี่นี่ดูนี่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 
พี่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 
อย่าเอา
เอ้ย
ไหน ได้บ่
เสีย
นี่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 เออนี่นี่ลูกเออ
เดี๋ยวก็จับใจมันก็จับไปได้
เดี๋ยวฉีดขึ้นมาเนาะ
ใส่คู่ ใส่คู่ลูก อ้าว
มาเห่าหัวเด็ก
แล้วมีรุ่น มีอีกบ่
เห็นรู้เห็นเดี๋ยวค่อยจะ
ปลาซิวยังหลายเลยครับพี่น้อง
โอ้ยใจหนึ่งก็อยากใจหนึ่งก็
อย่ามันยัง มีครูบ่ครับพี่น้อง
อยากมาขออย่าไปดูไป อยากมาขอ
น่า
หยานมันนาง
เพราะว่าน่าสิมีครูอยู่
มันปวดบ่วะ
มันสิปวดมัน
อู้กุ้งพี่น้องหลายหลาย
ห้ามอาการปอด
เบิดแล้วบ่ ออกมาเห็นหนาแม่
นี่ขี้ตมบ่จ้าลูก
ใหญ่เลย
เออ อีพ่อเอาหมองได้บ่ บอกไปเด้อ เออเออ
กุ้ง กุ้งหลายลงได้สิพาเอานั่นตักเอา กุ้งหลายหลาย
โอ้
นี่ครับพี่น้องนั่นนั่นนั่นไปแล้วครับพี่น้องนี่นี่คู่เพิ่นเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไอ้เก่งหนูอยากจับ
ว่างแล้วลูกว่างว่างนะ
หนูอยากจับน่ะ
<laughs> เออนั่น เอาเอา เอาจับจับให้จับ นี่ครับพี่น้องคู่เพิ่น ไหน
ฮะฮะฮะ
ปลามันก็ลงมาอยู่ย่ำ
ตกใจ
ดำหน้านะครับ เอาใครสีมานครับเอาคุบ คุบ ว่าง <laughs> เกือบซ้ำตัวนั้นนะครับพี่น้องนี่ลูกนี่แล้วบ่ คุบ
อันนี้
<laughs> ไหน ไหนลูกนานไหน
อาจจะไม่จับได้มันค่อย
โซ่ลูกนาน
พี่หัวอยู่พี่
นี่
พี่ไอ้เพกมาข้ามเบิงไอ้เพกมันเอาหัวมาสอนพี่มาข้ามเบิง
อ่ะมาหน่อย ครับ
โอ้
มาข้ามเบิง
แปดแปดแปด
คู่กันครับปลาตัวนี้พี่น้องพี่น้อง
มาข้ามเบิง นี่มันเอาหัวมาโดนเลยพี่
ผลงานปลาของเขา
เออ โอ้ยมาซิว
ซิ่วบ่ลูก ครับผมเดี๋ยวสิติด ตักเอาปลาซุ่มนี่ก่อนครับเดี๋ยวสิ ถ้า พี่พ่อน้องไปล่างปลาอยู่ น้องซ้ายอยู่ข้างบ้านครับเดี๋ยวพา ไปสรุปผลงานทั้งเทิงเด้อครับ ผลงานปลาเฮา ผลงานปลาใหญ่ครับเป็น
ปลาเค็ง
มันก็มีมา
นึกว่าเอาปลาเค็งออก
เราสิให้เพิ่นไปเลือกเอาทั้งบ้านหมดครับ คือว่าหมานอยู่ครับผมปลา ซิวแน่กุ้งแน่แล้วก็ปลาคอครับผมที่นี่ขอบคุณทุกการติดตามรับชมเด้อครับสำหรับที่นี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับจานี่ลูก หนูจานี่เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ข้าล่าง เกือบล่าง ของนี้ครับครับผมสำหรับที่นี้ก็ สวัสดีครับ